ถึงเวลาทำกับข้าวกินครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็จะมาทอด เนื้อแดดเดียวที่สาวมลทำไว้พี่น้องครับ ใส่น้ำมันเยอะๆหน่อย จะได้ทอดง่ายๆ มีมดด้วย นี่พี่น้อง นั้นแดดดี เอาเนื้อแดดเดียวของหมักเลยพี่น้อง เฮ็ดเองมันก็จะอร่อยอร่อยมากๆใส่เข้าเลย เดี๋ยวมันก็ห้อนขึ้นมาพี่น้อง หอมๆนี้พอ อย่างนี้จ้ะ อย่างนี้จ้ะ รบกวนเอาจารย์ให้น้าหน่อยลูกหลานคนสวยแล้ว จานมาจะไป มาเลยสองจาน ไม่ได้ใส่ บ่เป็นบ่ไฟแห้งเลยพี่น้องใส่ไฟอ่อน คอยทอดไป แต่เขาบ่ได้ปิ้งบ่ได้ย่างบ่ได้ติดทอดแก๊สเพราะว่า ถ้ามีปิ้งมีย่างก็ยังสีใส่เตาฟืน แต่กันบ่มีเขาก็ใส่เตาแก๊ส ปิ้งย่าง นี่พนันอยู่ตารางกับหลานมาหน้าน้อย ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะๆท่วมมันนี่เนี่ย มันจะสุกหมดพี่น้องเลย ทอดง่าย แต่น้ำมันเราจะไม่เอาทิ้งนะ เราทอดเสร็จแล้วก็กรองใส่ถ้วยไว้ ถ้าเราจะใช้แล้วก็มากรองมาใหม่ แต่พอดีเลยเอาเนื้อมาให้พ่อหน่อย
เมื่อยังอีก
ก็จะคั่วปิ้งที่คอยกินอะไร
อยู่ไซลัน
อยู่ด้านซ้ายจ้ะ จะคั่วไว้ จะได้ อันนี้เลือดแปลงเราไปคั่วไว้ให้ร้านกินน้ำมือหน่อย ยังอร่อยเหมือนเดิม น่าอร่อยมาก เอากรอบๆเลยพี่น้อง แม่ครัวมน เออลูกหลานเอานั่นหมอมาหน้าที่ครัวสิ้นบัดนี้ขึ้นมาลูกหลานพี่น้องเขานี่เขาจะคั่ว คั่วเนื้อก่อนพี่น้อง คั่วซีน คั่วไว้แล้วแบ่งไว้ให้หลานนำ เติมน้ำสักหน่อย เดี๋ยวไหม้หม้อ แซ่บเลยล่ะนี่ก็ได้ มาพี่น้องมา เรียบร้อย อันนี้เขาก็คั่วซีนพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ ทอดซีนพี่น้อง ผักก่อนในตู้เย็น อันนี้ค่ะ ซอยจุพี่น้อง ยังๆ อยู่ มาพี่น้องมา จัดไป สวัสดีครับพี่น้องมา เรียบร้อย มาพี่น้องมา คำว่าซีนนะพี่น้อง ป๊าด น้ำมันละเอียดนะ ละเอียดแซ่บดี ทอดใหม่ๆ เลย มันเหมือนยิ้มแล้ว ก่อนไปซื้อชุดให้น้องมานา เพิ่นอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็พาเพิ่นไปกิน แต่ว่าบ่ได้กินนำเพิ่น มาฮอดเฮือน ตายเขาแล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปแล้วมัน มีเมนูเด็ดกับซี้นเฮาเนี่ย กระเทียมมันเนี่ย เทียมใหม่ๆก่อนแซ่บ คนเฮาหิวข้าวเนี่ย มันสั่นนี่เดี๋ยวคน นั่งกินข้าวตั้งแต่เช้านะ ตอนนั้นมันน้องมันกินมาม่าท่านหิวตอนนั้น เขาเจ้าแก้ดินนะพี่น้อง นี่พี่น้องถามว่าเจ้าคือมาเห็ดเนื้อกินเห็ดตีนอยู่ทั้งเงี้ยน ที่มันจะเหม็นอับเดี๋ยวคนว่า เรียกข้าวเดี๋ยวคนว่า เหตุผลบ่เผ็ดก็คือ แมงวันมันหลายอยู่ตารางอันนี้เขาปิดประตูไว้เมื่อไว้แมงวันเขา ลิ้นร้อนมากเลยสิบ่หลาย อันนี้ตารางมันหลายแมงวัน ปวดที่สุดแบบ น้องมาหน้าอย่างกับลิ้นดีอยู่ตาราง ไว้เบิ่งมือถือ ไว้เบิ่งก็ลงไปเรียนทาน เรียนทานบ้านนั้นบ้านนี้ร่างแบบ ยังดีไว้เรียนมือถือมันมืด เยอะเพิ่งนั่งเรียนมือถือหาไป นี่ครับมือถือมัดมือเหือน นั่น มันหยาบอะไรอื่นเลย น้องพี่น้อง ตอนหยาบก็หยาบ ไม่มีนะมัน ไม่มี มากินกระเทียมทอด
ถ้ามึงไม่อยากให้กูแหกปากด่ามึง มึงก็หุบปากสิ ใครเค้าจะไปรู้จักหนังหน้ามึงล่ะ
เขาใหญ่ลง หิวข้าวกินยังกระแซ่บพี่น้อง จริงแง่เลย ตัวมันสั่น ปวดกราม เนี่ยมาแล้วปวดกราม ยิ้ม